สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักกับต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้เรียกว่าต้นสาละค่ะ ต้นสาละมี2อย่างนะคะ ก็คือต้นสาละลังกากับต้นสาละอินเดีย ซึ่งภาพที่อยู่ในคลิปนี้ก็คือต้นสาละลังกานะคะ ซึ่งคนทั่วไปจะเข้าใจผิดนะคะว่าเป็นต้นไม้ที่เกี่ยวกับพุทธประวัติ จริงๆแล้วต้นสาละที่เกี่ยวกับพุทธประวัติก็คือต้นสาละอินเดียค่ะ โดยต้นสาละอินเดียจะมีความเกี่ยวข้องกับพุทธประวัติ ตั้งแต่การประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพานนะคะ โดยเกี่ยวข้องยังไงไปฟังกันเลยค่ะ ความเกี่ยวข้องของต้นสาละในตอนที่จะประสูตินะคะ ก็คือว่าพระนางสิริมหามารยา ซึ่งเป็นมารดาของเจ้าชายสิทธัตถะ ทรงพระครรภ์ใกล้กำหนดประสูติการได้เสด็จจากกรุงกบิลพัสดุ์แล้วก็เดินทางไปยังกรุงเทวทหะ ซึ่งเมืองเทวทหะเป็นเมืองต้นตระกูลของพระนาง แต่ว่าระหว่างที่เดินทางนะคะ ได้เดินทางไปครึ่งทางก็ได้หยุดพักผ่อนอิริยาบถนะคะ ขณะนั้นเองก็เกิดอาการนะคะ เกิดอาการประชวรพระครรภ์แล้วก็ได้มีประสูติพระสิทธัตถกุมารนะคะ ตรงกับวันศุกร์เพ็ญเดือน 6 ปีจอนะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนพุทธศักราช 80 ปี โดยคำว่าสิทธัตถะแปลว่าสมปรารถนาค่ะ ส่วนความเกี่ยวข้องของต้นสาละอินเดียกับการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าก็คือว่าเมื่อพระองค์ได้เสวยข้าวมัทุปายาตของที่อยู่ในถาดทองคำของพระนางสุชาดา แล้วก็ได้ทรงอธิษฐานว่าถ้าเกิดพระองค์จะสำเร็จพระโพธิญาณก็ขอให้ถาดทองคำนี้สามารถลอยทวนกระแสน้ำได้ เมื่อทรงอธิษฐานแล้วนะคะ ก็ได้ทรงนำถาดไปลอยน้ำนะคะ ปรากฏว่าถาดสามารถที่จะลอยทวนน้ำได้ จากนั้นพระองค์ก็เสด็จกลับไปประทับใต้ต้นสาละตลอดทั้งวัน หลังจากที่ประทับใต้ต้นสาละตลอดทั้งวันแล้วนะคะ ตอนเย็นๆก็ได้เสด็จไปที่ต้นศรีมหาโพธิ์แล้วก็ขึ้นไปนั่งบนบัลลังก์ แล้วก็ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันรุ่งอรุณณวันเพ็ญเดือน 6 ค่ะ ต่อไปก็มาดูความเกี่ยวข้องของต้นสาระกับตอน ดับขันธ์ปรินิพพานนะคะ ก็คือว่าเมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระภิกษุนะคะ ได้เดินทางไปยังเมืองกุสินารานะคะ ใกล้ฝั่งแม่น้ำหิรัญวดี ทรงรู้สึกเหน็ดเหนื่อยมากจึงรับสั่งให้พระอานนท์นะคะ ปูลาดพระที่บรรทม โดยให้หันพระเศียรไปทางทิศเหนือ แล้วก็อยู่ระหว่างต้นสาละทั้งคู่นะคะ โดยพระพุทธเจ้าได้นอนตะแคงนะคะ แล้วก็ พระบาทซ้ายทับพระบาทขวา แล้วก็เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานค่ะ โดยต้นสาละอินเดียนะคะ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศอินเดียตอนเหนือค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็คือประเทศเนปาลนะคะ โดยต้นสาละอินเดียจะมีลักษณะคล้ายๆกับต้นรังค่ะ สำหรับต้นสาละที่อยู่ในคลิปนะคะ จะเรียกว่าสาละลังกาค่ะ ซึ่งจะเรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าต้นลูกปืนใหญ่ค่ะ โดยต้นสาละลังกาจริงๆแล้วเกิดที่อเมริกาใต้นะคะศรีลังกาเอามาปลูกเมื่อปีพ.ศ. 2422 ส่วนประเทศไทยนะคะ มีเอามาปลูกเมื่อปีพ.ศ. 2500 ค่ะ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นการประสูติตรัสรู้หรือว่าปรินิพพานนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับต้นสาละก็คือต้นสาละอินเดียค่ะ และการประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพานก็จะเกิดขึ้นในวันเพ็ญเดือน 6 ซึ่งเป็นที่มาของวันวิสาขบูชาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เจอกันคลิปหน้าค่ะ